โอกาสครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีของธนาคารกรุงเทพนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะได้จัดทำพิธีบุญตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งร้อย รูปค่ะ
เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน จัดกิจกรรมตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งร้อย รูป เนื่องในโอกาสครบรอบวันก่อตั้งธนาคารปีที่ เจ็ดสิบเก้า นำโดยคุณสิงห์ตังทศวรรษ รองประธานกรรมการบริหาร คุณชาติสิริโสพลพนิษฐ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งร้อย รูป ในโอกาสวันคล้ายวันก่อตั้งธนาคารครบปีที่ เจ็ดสิบเก้า ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปี ในโอกาสนี้คุณสิงห์ตังทศวรรษประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งถวายเครื่องไทยธรรม ยามที่ระลึกและจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์ พร้อมร่วมกรวดน้ำรับพร จากนั้นได้ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งร้อย รูปบริเวณหน้าอาคารธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่สีลมซึ่งในปีนี้ธนาคารได้นิมนต์พระสงฆ์จาก หก วัดพระอารามหลวงประกอบด้วย วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร วัดยานาวาพระอารามหลวง และวัดราชสิงขรพระอารามหลวง ในงานนี้ธนาคารกรุงเทพยังได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้ร่วมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ด้วย
ธนาคารกรุงเทพนะคะ ถือเป็นหนึ่งในธนาคารที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งนะคะ เพื่อที่จะดูแลคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคของประชาชนทั่วไปแล้วก็ภาคธุรกิจด้วย ก็สามารถที่จะเติบโตไปพร้อมกันได้แล้วค่ะ